สวัสดีครั
สวัสดีครั
สวัสดี
บพวกเราเป็นนักแสดงจากภพเธอนะครับ
บ ครับผม
ครับผม
ผม ครับ
อ่ะถึงเวลาแล้วภพเธอพี่เด็กก่อนเลย
ครับ
ก็คือการรอคอยในการบอก
ก็ ใช่ครับผมก็จะบอกว่าส่วนตัวดีใจมากๆเหมือนกันครับผมที่วันนี้ได้เกิดขึ้นแล้วก็ ยังเห็นพี่ๆทุกคนที่เหมือนกับว่ายังรอคอยซีรีส์เรื่องนี้อยู่นะครับผมแล้วก็ ดีใจครับผมก็รู้สึกว่า ได้เจอนักแสดงท่านอื่นมาร่วมจอยด้วยก็รู้สึกว่า มันเริ่มจะประติดประต่อเป็นรูปร่างแล้วครับผม
ช่วงนี้ก็คือพี่เด็กก็คือมีใส่จากเรื่องฟ้าเนอะก็มีชุดเชิ้ตอะไรพวกนี้แล้วมาเรื่องนี้ก็น่าจะต้องมีชุดอีกยังไงบ้าง
อ๋อ เรื่องนี้อาจจะไม่มีชุดก็ได้ครับผมเพราะว่า 400 ปี
เฮ้ย ก็คือถอดเสื้อเลยเหรอไม่มีชุด
ต้องรอดูต้องถามคนนั้นครับเรื่องถอดเสื้อต้องถามคนนี้
เอ้ย ไม่ถามพี่เนทครับเพราะว่าพี่เนทแบบของจริง
อ๋อ ก็จริงๆก็จากที่ research กันมาคุยกับทางทีม costume ครับผมก็รู้สึกว่าจะมีชุดที่ ประจำของเราเหมือนกับด้วยความที่เราก็ทำอาชีพเป็นเหมือนกับลาดตระเวนอย่างเงี้ยครับผมใช่ทุกคนก็น่าจะได้เห็นชุดนั้นของผมแล้วก็ตาม
อืม ใช่
pilot เลยครับผมแต่ว่าอาจจะมีปรับเปลี่ยนโทนสีบ้างอะไรบ้างครับผม
เขาเรียกว่ามีเครื่องแบบใคร
ใช่ครับมีเครื่องแบบ
ใช่คือแต่ละคนเออ
เป็นคนในเครื่องแบบ
อ๋อเผื่อแบบใครแถวนี้อยากโดนจับ
อ่า
เออ
เขาถามหรือเปล่า
ไปครับ
ถามหรือเปล่า
เดี๋ยวจับพี่ก่อน <laughs> รอเล่นครับรอเล่น
อย่างเจเ
ครับ
ครับผม
จก็คือได้ชุดธรรมดาตลอดเลยไม่ว่าจะเข้าเรื่องไหนยังไงบ้างเรารู้สึกอยากใส่ชุดบ้างไหม
จริงครับผม พอมานั่งคิดดูก็ที่ผ่านมาแสดงทั้งหมดผมก็จะได้ชุดปกติเกือบทุกเรื่องเลยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วคิดว่าเรื่องนี้ก็คงจะไม่มีอะไรขึ้นมาหน่อยแล้วเพราะว่าใน part ตอนที่ตัวนักคุณเนี่ยย้อนเวลากลับไปใน part ของอยุธยาเนี่ยก็น่าจะมีความแบบว่าต้องใส่ชุดให้กลมกลืนกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเหมือนกันแต่ว่าเราก็แอบเห็นโทนสีชุดแล้วซึ่งน่ารักมากครับผมใช่
อืม
ก็คือเห็นแล้ว
แอบเห็นแล้วแอบเห็นแล้ว
เรื่อง ที่เน็ตอยาก
อ๋อ
อะไรนะ
เห็นครับเพราะว่านั่งด้วยกันเหมือนกันครับผม
เห็นแล้วครับเห็นแล้วนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับใช่
เป็นยังไงบ้างคะลองแบบ เท่ไหมเท่ไหม
เอาเป็นว่ามันมีชุดหนึ่งที่เท่มากแล้วก็ไม่เหมือนใน ไพลอตหรือว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับใช่
อ่ะน้องคิมนะคะ
อ๋อของผมนะครับของผมก็จริงๆก็เป็นชุดคล้ายๆกับของ พี่คุณหรือพี่ก้าวอยู่แล้วครับผมแต่ว่าโทนสีอาจจะต่างกันก็คือให้เข้ากับ character ของน้องแก้วครับก็เป็นโทนสีแบบน่ารักน่ารักอะไรครับก็คือหลายคนอาจจะเดาออกว่าเป็นสีอะไรประมาณไหน
แต่ก็คือยังเป็นแบบสไตล์เราหมายถึงว่าแบบบทอะก็ยังแบบว่านุ่มนิ่มเรียบร้อย
ครับผม ใช่ใช่ครับก็คือเราก็แบบจะมีพวก prop อะไรส่วนตัวที่แบบว่าเอามาตกแต่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมายถึงว่าขนมาเอง
ใช่
ไปเลือกซื้อมาเองเลย
ไม่
ผลมาเองเนี่ยครับเมื่อกี้
ได้
บวงสรวงเขาก็มีพวงมาลัยของเขาเองนะ
นี่ครับมี prop นะ
นี่ถามว่าจะเอา
มี prop
เอาละ
มาไหว้เหรออ๋อ
ใช่
เอา
เป็น prop
ไหว้ด้วยพอบด้วยไหว้ด้วยไง
ใช่
อ๋อตอนไหว้ไปแล้วไม่ได้ถือเข้ามาแล้วโมสัมภาษณ์
ใช่ครับ
เป็นยังไงความเตรียมพร้อมแบบว่าเราตื่นเต้นแค่ไหนเพราะว่าได้มาเล่นแบบพีเรียดเรื่องแรกด้วย
เป็นครั้งแรกของหลายๆอย่างเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่ารู้สึก ท้าทายมากกว่ารู้สึกท้าทายมากกว่ารู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจแต่ว่า ท้าทายมากกว่าความไม่มั่นใจตอนนี้ก็คือมั่นใจเต็มร้อยแล้วก็พอมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เนทขอบคุณ เขาเรียกว่าไงอ่ะรุ่นพี่ใช่ที่เราเห็นเล็งเห็นแบบว่าเล็งเห็นน้องใหม่ในวงการแบบว่าเล็งเห็นความสามารถของเราก็เลยแบบชวนเรามาเล่นเรื่องนี้ด้วยก็คือการทำเต็มที่แน่นอนไม่ให้แบบไม่ให้พี่เนทแล้วก็แบบ
และเห็นความสามารถ
ทุกคนทุกคน
ทุกคนผิดหวังใช่ครับ
อ่ะจากคนแรกเลยเดี๋ยวให้จาก
เดี๋ยว
เออ อ่ะเต
ครับผม สำหรับผมครับ
หลายหลายคนอาจจะถามว่าหุ่นเป็นไงครับเป็นไหนแล้ว
โอ้
โอ้ยผมสู้พี่เนทไม่ได้หรอกพี่เนทในของจ้ริง
โอ
เห็นเขาแบบฟิต
ไหนยืนตรงๆยืนตรงๆแบบเป็นมาพี่จอมพี่จอมพี่จอม
เออ
เต้พี่จอม
พี่จอมเอาถือยาเอ้ย
เอ๊ะ
เขาบอกแล้วพี่กลับพูดแล้ว
ไม่เขารู้อยู่แล้วเขารู้อยู่แล้ว
เอารู้อยู่แล้วเหรอ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอย่างวันนี้หลายๆคนอาจจะห่วงเรื่องการออกเสียงด้วยอะไรด้วยนะคะ
ครับ ก็ผมก็รู้สึก
เปิดกล้องพรุ่งนี้แล้วพูดได้เลย
พูดได้เลยอันนี้ก็น่าจะชัดอยู่นะใช่ไหม
เออเรียนละ
มั้ง
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ก็แบบก็มันก็เป็นสิ่งที่ เรามองข้ามไปเรื่องการพูดอะไรเงี้ยแต่พอได้มารู้แล้วก็รู้ว่าตัวเองแบบผิดพลาดอะไรบ้าง ก็จะทำให้เต็มที่นะครับใช่
ได้แนะนำรุ่นน้องเนี่ยพี่คิมยังไงบ้างคะ
เอ
เอ
อ
อ
เราเป็นรุ่นพี่ไม่เหรอ
คุณพี่
ผมรู้พี่ตรงไหนเนี่ย
รุ่นพี่ใน
อัน
เขา
วงก
นี้ก็เรื่อง
มาก่อนไ
าร
มี
ง
วงการ
ประสบการณ์มา
โอ้ยผมประสบการณ์น้อยแนะนำอะไรได้ไม่เยอะหรอกครับก็เท่าที่รู้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถามจากพี่เน็ต ใช่ครับ
แต่ก็จะเรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่ก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ใช่
ตอนนี้ก็คือเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยว อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปเสร็จแล้วเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วหนักหนาสาหัสเป็นยังไงบ้าง
จริงหือ
ชะ
ครับผมจริงๆต้องบอกว่า ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่อย่างเช่นเราตอนเช้าเราเรียนการพูดครับผมการออกเสียงแล้วก็ตอนบ่ายเราก็เวิร์กช็อปเกี่ยวกับตัวละคร acting ด้วยครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มเข้า
หนัก บอกไปเลย acting
ซีนเข้าฉากแล้วครับผมก็รู้สึกว่า ค่อนข้างเข้มข้นครับผมเพราะว่าได้ข่าวมาเหมือนกันว่าจะเปิดกล้องเดือนนี้เหมือนกันครับผม
อ่
ฮะ
อะไรนะ
าเดือนนี้เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
เฮ้ยอีก
ไม่ใช่
เร็วๆนี้
แล้วเหรอ
ใช่ก็ได้
เร็วๆนี้
เร็วแค่
ไม่รู้เหมือน
เร็วๆนี้
ไหน
กันนะ
หลุดอีกแล้วเหรอ
เร็วๆนี้
อ๋อ
ใช่ครับผม
อย่างของพี่เนเตอร์รับบททั้งแบบปัจจุบันด้วยแล้วก็เป็นแบบย้อนอดีตด้วยเรากังวลไหมว่าเราจะต้องแบบเปลี่ยนสลับคู่หรืออะไรพวกนี้
จริงๆพอได้เวิร์กช็อปแล้วรู้สึก ปัจจุบันค่อนข้างยากกว่าผมนะหมายถึงว่าด้วยความที่เราก็ มีประสบการณ์เกี่ยวกับพี่ภพในอดีตมาตลอดแล้วพอได้มาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับปัจจุบันอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะยังไม่รู้ความชัดเจนของตินภพกับพี่ภพใช่แต่ว่าจริงๆทุกคนมีอดีตแล้วก็ปัจจุบันครับผม
อ่า
แต่ว่าคือมาทั้งสองทั้งปัจจุบันด้วยแล้วก็ย้อนไปด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับผมแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปติดตามดูนะครับผมเพราะว่าเขาสะกิดผมแล้ว
ทั้งหมด
อะไรสะกิดอะไรกัน
สะกิดทำไม
สะกิดบอกพูดจะหมดเรื่องแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ว่าสกิลสาว
จะหลุดหมดละจะหลุดหมดละ
อะไรนะครับ
เรียนสกิลสาว
ผมกำลังงงว่าผมไปสะกิดตอนไหนครับเนี่ย
<laughs>
อันนี้คืออะไรอ้อนเหรอหรือไง
ไม่
เอ้ย
อืม
อย่างของเจเจล่ะ
อะไรนะครับ
อย่างของเจเจล่ะมีแบบเราเวิร์กช็อปกันมาแล้วมีหนักใจอะไรไหมอะไรเงี้ย
หนักใจ
หนักใจอะไรไหมคงอาจจะไม่ใช่ความหนักใจแล้วกันครับอาจจะเป็นความท้าทายบางอย่างที่เรารู้สึกว่าคือ part ส่วนใหญ่ที่เรา เรียกว่าเวิร์กช็อปหรือว่าเรียนก็จะเป็นของ นักคุณส่วนใหญ่ใช่แต่ว่าทีนี้ก็ในการเวิร์กช็อปล่าสุดก็มี part ของก้าวเข้ามามากขึ้นก็คือ part ของอดีตชาติก็จะมีความ contrast กันค่อนข้างมากๆกับตัวของนักคุณครับแต่ว่าเราก็ได้ลองเข้าบทอยู่แล้วซึ่งก็รู้สึกว่ามันว้าวมันเหมือนมีมิติใหม่ๆในตัวละครที่แบบว่าคิดว่าทุกคนถ้า ก็เป็นโจทย์ของผมแล้วว่าถ้าทำถึงก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบออกมาดูว้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าคาดหวังด้วย
ใช่ก็เลยไม่กล้าพูดเยอะเท่าไหร่แต่เรารอดูแล้วกันครับ
แล้วเสน่ห์ของตัวละครเราคืออะไรคะเจเจ
ของตัวไหนดีฮะ
ทั้งสองตัวเลยก็ได้
ก็อาจจะเป็นหน้าตาไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ความต่างกันอย่างตัวนักคุณอย่างเงี้ยนักคุณก็จะมีความเป็นแบบว่า alert เหมือนกับว่าเหมือน คล้ายๆกับ snowball อะไรเงี้ยครับเป็นตัวถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็จะมี part ของการสืบสวน part ของการที่เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจเป็นคนที่ มีความคิดในหัวเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนก้าวก็อาจจะเป็น part ของความลึกลับน่าค้นหาที่บอกว่าทำไมถึงกลายเป็นคนแบบนั้นเป็นคนเย็นชาเป็นคนแบบว่าโมโหร้ายเป็นคนแบบว่าสำเร็จเขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ต่างกันไปเลยเนาะ
สมเลเทเมา
สำเร็จเทเมา
เมา
มาเลเทมา
เสเพลอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ควรจะมีมุมที่คนแบบเซอร์ไพรส์มา
คิดว่ามีครับน่าจะมีดูจากคร่าวๆแล้วเราดูจากทรีทเมนต์คร่าวๆ12ตอนแล้วเราผมว่ามันจะมี
นะ
part ที่น่าสนใจมาก
ฮะ
นี่อะนี่แต่นี่ว่าน่าจะมีซีนที่แบบ อันนี้น่าจะมีนะเหมือนกับซีนที่ แบบ
หลุดเหรอ
แบบพี่ภพโดนดุอ่ะพี่ภพโดนดุแล้วร้องไห้ไง
จะหลุดเหรอ
อ่า
เอ อ
มีเหรอ
ฮะไม่มี ไม่แซวแซวแซว
อันนี้
ใครจะกล้าดุคุณตำรวจ
อาจจะไม่ได้ตอนที่อาจจะตอนคัดแล้วใช่ไหมที่เราดูว่า
อ่าใช่ตอนคัดแล้วใช่
อันนี้น่าเป็นเน็ต-เจเจนะ
เออ
แล้วอันนั้นคือมาเจเจเลย
ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้ล่ะคะคิดว่าแบบว่าตัวละครเรามันมีตรงไหนที่แบบว่าน่าจะแบบคนน่าจะชอบหรืออะไรเงี้ย
ก็คิดว่า
ว่าแบบข้ามขวัญข้าม
ความขวัญ
เอ
ขวัญ
ความขัน
อก้ม
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าชีวิตเขาน่าสงสารครับ มันก็เลยดูมีตัวละครมันก็ดูมีอะไรเพราะว่าแบบ มันมีปมให้คนดูแบบรอไปไขปมอยู่ครับ
จะมีตอนที่เราฮึกไหมเพราะว่าเราแบบว่าเหมือนแบบว่าเราต้องไอ้นี่เขาตลอดเลยอะไรเงี้ย
มีหรือเปล่า
เราฮึกสู้ไหมฮึกสู้ไหม
จริงๆเขาสู้ตลอดสู้มาตลอดครับสู้เพื่อ
สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
พี่จอมมาตลอด
เฮ้ย
แล้วก็จะสู้ต่อไป
ก็เหมือนเต้สู้กับคิมนั่นแหละ
ฮะ
พี่คิม
ผมไปสู้ตอนไหน
พี่คิมสู้กับเต้
ผมไปสู้พี่คิมตอนไหน
ครับจริงๆน้องแก้วเป็นคนน่ารักมากๆครับเป็นคนนิสัยดีมากๆคนหนึ่งเลยอืม
ใช่ใช่
ก็เรียกว่ามุมน่าสงสารอาจจะดึงดูด
ใช่อ่ะตรงนี้อาจจะเป็นแบบเสน่ห์ของเขาเนี่ยครับ
เขาสงสารเราไหมแล้วเขาสงสารเรา
ไม่น่า
เขาสงสารเราหรือยัง
สงสารสิ สงสารตลอดอะ
<laughs> ในเรื่องเหรอ
ตัวจริง
ในเรื่องด้วย
ตัวจริง
ว่าในเรื่องนี้น่าจะสงสารคิมมากกว่า
สงสารที่พี่แบบโอ๊ยพาไปกินข้าวทุกวันเลยสงสารจัง
เอาในเรื่องเอาในเรื่อง
อ๋อ
เขารู้หมด
อ๋อ
อะของเต้ล่ะ
โอเคครับ
เต้อะ
ของเต้ล่ะ
ของผมครับไม่ถึงตัวละครใช่ไหมครับ ของผมก็จะเป็นหมอในยุคอดีตแต่ว่าในปัจจุบันก็จะเป็นนักศึกษาที่ มีความติดเล่นอ่ะแต่ว่าหมอเขาจะจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นแบบว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องตามง้อเขา
ใช่ใช่ครับ
อืมใช่
อันนี้คือใช้ในชีวิตจริงไปเข้าไปในนี้ไหมเตรียม ง้อไหมง้อไหม
ก็มีบ้าง ใช่ครับ
ง้อสำเร็จไหม
สำเร็จทุกครั้งครับ
จริงหรือเปล่า
ฮะถามพี่คิมยัง
ถามพี่คิมหรือยัง
รู้ได้ไง
ไม่ผมรู้ไงผมสำเร็จทุกครั้งใช่ปะ
เออ
มาพูดดิมาพูดมาพูดเร็ว
ไม่รู้
ทีมเราต้อง สู้นะอย่าใจอ่อนทั้งในซีรีส์แล้วก็ชีวิตจริงเปล่า
จริงใจอ่อนอ่ะ
พยายามอยู่ครับพยายามอยู่พยายามอยู่
จริงผมก็บอกพี่คิมตลอดว่าโอ้ยอย่าใจอ่อนกับผมเลยพี่
โอ้โหขิงสุดขิงมาก
เออ
เมื่อกี้พูดแบบว่าเรามีไปเรียนฝนยาไปหัดด้วยอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
ก็ได้รู้ว่าแบบ สิ่งนี้ใช้ทำอะไรใช้ทำยังไงอะไรเงี้ย
ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ
ใช่ครับ
แล้วมันยากไหมมันยาก
ก็คิดว่าอยากอยู่ เพราะปัจจุบันเขาไม่น่าใช้แล้วป่ะ
นั่นแสดงว่าคือตอนอดีตเราน่าจะต้องแบบทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำเลย
ใช่น่าจะต้องได้ลองทำ
เห็นในเริ่มมีแบบว่าอะไรนะ มีโชว์ครัวมีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
ครับผม
อุ๊ย
จริง
ไม่ต้องพูดแล้ว
ๆไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะ
ใช่
ใช่พี่ก็ว่านั้นแหละ
เพราะมันจะมีมากกว่านั้นนะครับใช่ครับนั้นดีกว่า
อ่า
มีมากกว่านั้น
เอ้ยเราชอบกับใครนะคะเราสู้กับใคร
นี่ไงที่พบ
เอาเป็นแบบว่า ซ้อมซ้อมกันละกันฝึกซ้อม
อ่าซ้อม
เป็นซ้อมเป็นการซ้อมอาการบางอย่าง
ใช่
ตอนนี้มีซ้อมเข้ากันบ้างยังคะซ้อมสู้
อ๋อซ้อมทุกวันครับ ซ้อมสู้ทุกวันเหมือนกันน้องน้องกับผมก็สู้กันทุกวันอยู่แล้วครับ
พี่ไหนพี่เนสู้ผมอย่างเดียวแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เต
อย่างนี้แสดงว่าต้องจับมือกันเข้าฟิตเนสด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าซีนนั้นจะต้องมีแบบโชว์รูปร่างด้วย
้
โอ้พี่เน
แน่นอน
อ่าอยู่แล้วครับพูดเลยว่า
ทพร้อมตลอดครับ พี่เนทนี่ของจริงแบบ
EP 1เต้ไม่ปล่อยให้ใคร
ไม่ EP หนึ่งคือพี่เนทเนี่ยโอ้โหผมอันนั้นเลยอ่ะ
ไม่ให้ใครรอด
อะไร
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 ผมละลายเลยอะพี่เนทแบบโอ้โหพี่เนทเก่งจัด
โอ้โห นี่เขารู้หมดแล้วนะ EP 1คืออะไรนะ
ได้เลยสิ
อ๋อเหรอ
เขารู้จักคุณค่ะ
อ้าวเหรอ
หรือตอนนี้คือรู้
เขารู้จัก
ไม่อันนี้คือ
ตอนนี้คือรู้ยังวันเปิดกล้องแล้วแหละ
ต้องบอกว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้นี่เรา
อ่า
อ่าใช่
แค่เหมือนกับเอามาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้แบบอยาก
สับขาหลอกสับขาหลอก
สับขา
ไม่
นิดนึง
หลอก
ตอนแรกเขาจะไม่เปลี่ยนแต่คุณพูดสวนไงเขาเลยต้องเปลี่ยน
ใช่ครับผม
ต้อง
ใช่
แต่จริงๆไม่อยากให้
เปลี่ยนละต้องเปลี่ยนละ
เปลี่ยนละ
เปลี่ยนเพราะว่านี่แอบนี่พอได้อ่าน
แอบทำกันบ้านมาเยอะแล้วนะ
มาทำกันบ้านมันเยอะเราด้วยแล้วก็เราก็อ่านเหมือนกับว่าอ่านแล้วเราผมรู้สึกชอบนะส่วนตัวผมใช่
ใช่ครับมันก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็ความสนุกมากขึ้นใช่ใช่ใช่
สนุกมากสนุกมากจริง
แล้วรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้ได้คุยกับ director เหมือนกันครับผมเหมือนกับเขาก็เล่าเป็นเหมือนกับคือจะเป็นแนว dark comedy ครับผมแล้วก็แนว
ๆอืม
สืบสวนดราม่าครับผมจริงๆก็แอบอิงกับในนิยายแหละครับผมแต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมเหมือนกับความอะไรนะ เข้าใจเหมือนกับความ make sense มากขึ้นด้วย
อ่
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
าใช่
ตามยุค
ใช่
ครับใช่
ตามสมัยด้วยครับ
ก็คือแต่ละสิ่งมีที่มาที่ไปชัดเจน
ใช
ใช่ครับผ่ม
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แต่อาจจะมีเพิ่มหรือมี
ใช่ไหมคะ
ใช่
ลดบางอย่างบ้าง
ใช่บางอันก็ไม่ชัดเจนก็มีบ้างครับผมใช่ใช่
เราหรือเปล่า
ต้องไปดูเขาว่า
อาจจะ
ต้อง
แต่เคสคู่ก็ชัดเจนอยู่นะ
อะไรนะครับ
เคสคู่ก็คือชัดเจนอยู่
ไม่เรื่อง
ไม่นะคุณไอ้พี่พกเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลยครับเขาไม่รู้จัก
เคสคู่นี่เขาบอกว่า ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ใช่ไหมใช่
ครับ
เขาบอกหรือเขาสั่ง
เขาหน้าเขาบอกก็ได้ครับ
เหมือน เหมือนสั่งนะ
เหมือนสั่งเหรอแต่ว่านี่ไม่อยากเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่ารอมีลายใหม่ค่อยเปลี่ยน
นะมันใช้ดีนะครับ
อ่า
มันใช้แข็งแรงเลยยังไม่อยากให้เปลี่ยน
อ๋อ
ใช
แล้วคือไม่ใช่อะไรแค่แบบว่ามันดีอยู่แล้ว
่ มันทนทาน
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวรอดูว่าพี่เนทจะเปลี่ยนโทรศัพท์ก่อนหรือเปลี่ยนเคสก่อน
ได้เลย
เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์เลย
ใช่
อ่าฮะแต่ว่าพี่เน็กก็มี photobook ด้วยนะ
อ่าใช่ครับผมวันที่15นี้นะฮะ
ใช่ครับผม 15นี้ก็คือวันอาทิตย์นี้ครับผมพูดไปเลยได้นะครับ
ได้พูดได้
ครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม fansign ของเน็ต photobook นะครับผมแต่ว่าจริงๆจะบอกว่าพรุ่งนี้เราก็มีข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม
เท่มาก
ใช่ครับผม
EP 7นะครับผม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ไปดูกันได้ครับ
ก็ไปกันยาวๆนะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
จะเห็นงานรูปใน photobook
อะไรนะครับเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
เห็นยัง photobook
เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
ฮะ เพิ่งน้อยครับเพิ่งน้อย
ไม่ที่เราเห็นนี่คือเราเซ็นเซอร์หรือยังไง
อะไรนะ
เราต้องมาเข้าไปเซ็นเซอร์หรือยังไง
ไม่เราจริงๆเราก็เห็น
เออยังไงอ่ะทำไมได้เห็นก่อนคนอื่น
จริงๆมันเป็นรูปที่ถ่ายไว้นานมากๆแล้วเนาะครับน่าจะเป็นช่วง
ปีหนึ่งแล้วกัน
ประมาณ1 ปีแล้วใช่ใช่ช่วงนั้นเราก็ได้รับรู้มาบ้างแล้วก็ได้เห็นตัวเล่มจริงแล้วเหมือนกันครับก็เซ็กซี่ตามสไตล์พี่เนทเขาใช่
อุ๊ย
แต่เอาจริงๆก็
วันนึงก็อยากจะเท่แบบเขาบ้าง
เจมีกี่เล่มเจมีกี่เล่ม
อะไรนะ
มีกี่เล่ม
เขาบอกให้ซื้ออย่างเดียวเลยฮะใช่คือ
อ้าว
อ้าวเขาไม่ให้ฟรีเหรอ
ขอฟรีไม่ได้นะ
ไม่ก็ขอดีๆก็ให้อยู่แล้ว
ไม่ผมขอบ้าง
อ่าในลองขอดีๆ
แล้วขอดีๆอ่ะ
ในลองขอดีๆดิ
ขอหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเต้จ่ายเงินที่พี่ออฟไปนะ
ไม่แต่ว่า
เดี๋ยวพี่กินกับเจเจเดี๋ยวให้อยู่แล้วแต่ว่ามี2เซตครับผมมี2แบบใช่ก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนจับจ่ายใช้ทั้ง2แบบเลยเพราะว่าด้วยความที่
ใช่ ใช่
character ของแต่ละเล่มก็ต่างกันใช่ครับผมแต่จริงๆจะบอกว่าไอ้ลายผึ้งน้อยมันเป็นนิดเดียวเองแต่
อ่า
ได้ไปส่วน
ทำไมทุกคนโฟกัสเรื่องเสื้อผึ้งน้อยของพี่
มันสวยไง
ใช่คือแบบเซ็กซี่แบบดูดีก็มี
เอ อ
อ่า
คือว่าการเริ่มขายของแล้วนะ
เรื่องขาย
ถูกต้อง
ใช่
ของแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นก็
อันนี้เป็น part ขายของแล้วนะครับทุกคนใช่
ไปอุดหนุนกันได้
การันตีโดยคนข้างๆว่าคือคุณแน่นอน
ไอ้แต่มันดีจริงๆครับใช่
เอาจริงคุ้มแน่นอนครับคุ้มแน่นอน
มันดีจริงๆมันดีจริง
ต้องมีเก็บไว้ครับแล้วก็ที่สำคัญมีตุ๊กตาด้วยเห็นน้องๆทุกคนเห็นน้องๆทุกคนบอกอยากได้มาก
โอ้โห จริงครับ
ใช่ครับแต่ว่าพี่เน็กเก็บไว้ให้พี่ๆเขาแล้วกัน
ๆโอเค ได้ครับผม
จริงเขาไม่ยอมให้ใครเลย
เราสองคนก็เห็นแล้ว
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
น่ารัก ตุ๊กตานะ
ทำไมพูดไม่เหมือนตอนที่เราอยู่ด้วยกันเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวตุ๊กตา
ก็เราติดตามดูครับว่าตุ๊กตาพี่เนทจะหน้าตาประมาณไหนอ่าเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้ว
เห็นแล้วทุกคนเห็นแล้ว
เขาลงแล้วนี่ใช่
จริงเหรอ
ลงแล้วลงแล้วลง
ลงแล้ว
พี่ผู้กำกับเขาแบบว่าตั้งใจมากๆซีรีส์เรื่องนี้เราฝากที่เนทคนรอติดตามดีกว่าเพราะว่ากระบวนการน่าจะแบบเดี๋ยวมี
อืม
fitting เปิดกล้องเนาะ
ก็ ก็ขอพูดอะไรสักหน่อยแล้วกันนะครับผมสักหน่อยแห่ไม่ขับที่จะไปต่อ ไม่มีใครขับให้ผมเลยสักคน
สักหน่อยคืออะไร
สักหน่อยคืออะไร
ขอพูดสักหน่อยไง
ก็สักหน่อยก็พูดสิ
ก็คำว่าสักหน่อยเขาพูดแล้วเอานี้ไม่ get
ก็คือเขาใช้คำแบบว่าไอ้นี่ไง สักหน่อย
สักก็สักหน่อยไงสักหน่อย
ใช่ไม่เอามาจริงจังแล้วครับผมก็จริงๆก็ฝากซีรีส์เรื่องภพเธอด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปเนาะแล้วก็ขั้นตอนอื่นๆในการถ่ายทำหรือว่าอะไรต่างๆก็น่าจะอยู่ในเร็วๆนี้ทั้งหมดแล้วก็จะได้รับชมภายในปีนี้นะครับ
โอเคโอเค ครับ
แล้วก็เร็วมากเลยปะ
ก็
ฮะ
อะไรนะ
ขั้นตอนต่างๆเร็วมากเลย
อะไร
เร็วเร็วมากเลย
มากนะ เร็วหรือเรียว
เร็วด้วยเร็วด้วยอ่ะ
เร็วมาก
fast
เอาแฟ
โอเคก็คือใช่ใช่ครับก็คือเร็วมากก็คือรอติดตามได้เลยไม่เหงาแน่นอนแล้วก็
ส เดี๋ยวเราจะมีอะไรนะ fitting ต่อจากนี้เป็น fitting แล้วก็แบบประกาศมาเปิดกล้องใช่ไหม
ใช่เร็วๆนี้ใช่ใช่ fitting ใช่ครับก็คือเร็วๆนี้ทั้งหมดเลย
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็ฝากให้กำลังใจนะครับพวกกับพวกเรานักแสดงทุกคนแล้วก็พี่ๆนักแสดงท่านอื่น
พวกเราครับ รวมถึงพี่ๆด้วย
รวมถึงทีมงานทุกคนอยากจะบอกว่าหลังบ้านคือทุกคนตั้งใจกันมากแล้วก็เต็มที่กันมากแล้วเราก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องส่งน้องภพเธอให้แบบว่า เขาเรียกอะไรเชิดสู่ออกสู่สายตาประชาชีนะฮะ
ออกสู่
ประชาชน
ประชาชนครับผม
ประชาชน
อ่า
ใช่
ไหนๆเราก็เวิร์กช็อปพูดกันมาเยอะเลยนะลองพูดแบบสมัยนั้นเลยนะปิดท้ายใครดีพี่เบสอยากพูด
ใช่พี่
เอ้ย
จริงๆพี่เนทน่า
นะอยากพูด
ในว่าพี่คิมเพราะว่า
จะได้พี่เนท พี่เนท
พี่คิมเป็นตัวแทนดีกว่า
อ๋อเอาคำนั้นได้ไหมอยากเห็นคำนั้น
เออ
คำไหน
เป็นตัวแทน
คำไหนดี
คำไหนดีอ่ะ
อันนั้นไงประโยคไวรัลของเราอ่ะ
เดี๋ยวไวรัลหรอไม่นี่อันคือเราต้องฝากซีรีส์ไง
ใช่ ก็ใช่ไงก็นี่ไงเราก็เป็นการไวรัล
ไม่คือเอาจริงๆว่าที่
ฝากรอดูสิ่งนี้
ใช่พี่คิมคือหมู่
ใช่
อะไรนะ
ฮะ
คือความคาดหวัง
ความหวังของหมู่บ้าน
เออความหวังของหมู่บ้าน
ใช่เนี่ย
ก็
อันนี้เป็นสมมุติอันนี้เป็นจอม
เออ
กล้องนี้เป็นจอมา
เออ
ลายสักหน่อย
หรือว่า ถ้าส่ง inner ไม่ได้
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไอ้เต้เต้เต้ไปอยู่ข้าง
มาละ แต่มายืนข้างหน้าหน่อย
นอก
โอ้โห
เอาเชิญชวนฝากดีกว่าฝากดีกว่าเพราะว่าแบบ
เออเจอโอเค
pilot คนก็ดูเป็นล้านรอบแล้ว
หน้าเต้หน้าเต้เพราะว่าเห็นอยู่
เออโอเค
เป็นล้านรอบแล้ว
ไหนโชว์โชว์
เอามาละ เฮ้ยนี่เอาอย่างนี้
เอาพูด
เข้าขวัญก่อน
แบบพี่จอมจ้าอย่าลืมดูเออ
แล้วเอาเหมือนที่เวิร์กช็อปเหรอ
มาเลย
พี่จอมจ้าได้พูดแล้วแบบไปตื้อเขาแบบไปดู
โชว์สักหน่อยโชว์หน่อย ใช่
เออ
เขาเธอ
พี่จอมจ้า
จ๋า อ๋อไม่มันต้อง
ไปดู อะไรอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคต้อง
เห็นไหม comedy ของ
ฟิวกำลังมาแล้วเนี่ย
โอเคโอเคขอโทษ
ตึงๆหน่อยดิไม่ตึงเลย
โอเค
พี่จอมพี่จอมจ้า
เป็นแล้ว อือหือ อืม
พรุ่งนี้ว่างหรือไม่จ้า
ว่าไง ไม่ว่าง เอา
ข้าอยากจะชวนพี่ไปดูมหรสพเรื่องภพเธอน่ะ
อ่าน่าดูนะเรื่องเนี้ย
ไปไหมจ๊ะ
มีคนอื่นอีกไหม
ก็มีแค่
เดี๋ยว
อันนี้น่าจะ
ไม่อันนี้จอมกันจะตายหรือเปล่าหรือไง
สองวัน
เอาก็เข้มๆไง
ประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆอันนี้จริงๆแบบอันนี้เล่นๆ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อะไรครับ
เฉยๆเอาแบบถ้าแบบจริงจังกว่านี้ก็ เดี๋ยวรอดูเดี๋ยว
ใช่
เราก็รอดูใช่
รอดูครับผม
ขอประโยคปิดท้ายประโยคปิดท้ายกล้องเลย
อยากให้กินสงสาร
ทำหน้าเข้มๆเลยแบบ
นะจริงขอให้เขาไปดู
เลย
หากชาติหน้ามีจริง อะไรนะ
ส่งมารู้เรื่อง เดี๋ยวเราหมดตัวเองเอา
พูดเล่นพูดเล่น
วันนี้จะเราจะสัมภาษณ์จบไหม
คือเราพูดไปเป็นล้านรอบแล้วไงเราเขิ
ก็คือ
คุณนะคุณนะคุณ
น
หากชาติหน้ามีจริงก็ขอให้พี่ๆทุกคนมาติดตามเราดูภพเธอกันนะครับ
รวบ อ่ะ ครับแต่ดูชาตินี้นะ
ดูชาตินี้
เราจะดูชาติ
ดูชาตินี้ดู
ใช่
นี้
ชาตินี้
แค่บอกว่ามันมีจริงเฉยๆ
ไม่ ชาตินี้ได้ดูแน่นอน
แต่ว่าดูชาตินี้แหละดูปีนี้ด้วย
บอกว่าไม่ต้องรอถึงชาติหน้าเดี๋ยวเราได้ดู
ใช่ไม่ต้องถึงชาติห่น้าเดี๋ยวเราดูชาตินี้กันนะ
ใช
ไม่คือดูชาตินี้เหอะ
ครับผม คือพี่ๆสื่อก็คือแบบว่า
ชาตินี้
ชาติหน้าเลยเหรอ
ตามไปด้วย
ไม่ต้องรอดู
ไม่
คือต้องตามไปสัมภาษณ์ชาติหน้า
ชาติหน้าเราดูชาตินี้
ตามไปด้วยกันแล้วกันนะงั้นอ่ะ
ด้วยไหมนะ
โอเค
เออจะไปต้องโค้งชาติไทยเลยอ่ะ
โอเค
ใช่ครับ
โอเค
ฝากพบเธอด้วยนะครับทุกคนครับผม
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับทุก
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คน
ลุ้นกันทุกอนู